วันนี้คุณครูขอเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาร่วมรับประทานอาหารมื้อค่ำภายใต้แสงเทียนที่บ้านของคุณครูนะคะ เนื่องในโอกาสวันฮาโลวีนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะคุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ที่สวนค่ะกับนี่ค่ะ นี่ วันนี้คุณครูก็มา เก็บ ฟักทองนะคะ ที่ยังเหลือคา ลำต้นอยู่นะคะ ต้นเขาก็เหี่ยวแห้งแล้วนะคะเลยค่ะ กับเหล่านี้นะคะ นี่เยอะเลย ฟักทองพันธุ์มัสกี้ยังเหลืออยู่นะคะ เหลืออยู่ จริงๆ คุณครูก็จะตัดทิ้งแล้วนะคะ แต่ว่าเห็นเขายังมีลูกค้างอยู่วันนี้ก็เลย คิดว่า คุณครูน่าจะมาเก็บฟักทองเหล่านี้ เอาไปทำ กิจกรรมอย่างหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยได้ไปเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าฟักทองเถาตายแล้วนะคะค่ะ แต่วันนี้มีกิจกรรมพิเศษค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาฟักทองเหล่านี้เอาไป ทำเดี๋ยวตามไปเลยนะคะ ว่าคุณครูจะเอาฟักทองเหล่านี้ไปทำอะไรนะคะ แกงกะทิฟักทองใส่ไก่ค่ะ อร่อยอร่อย แกงบวชฟักทองไข่หวานค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูจัดโต๊ะอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ เชิญมาร่วมรับประทานพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอคุณครูไปเตรียมตัวแป๊บหนึ่งค่ะ วันนี้คุณครูก็ จัด อาหารไว้ต้อนรับเพื่อนๆนะคะ มาทานกับคุณครูเพื่อฉลองวันฮาโลวีนกันค่ะ ก็ตามกระแสนะคะเพื่อนๆก็เลยอยากจะขอให้เพื่อนๆมาร่วมกระแสกันนะคะ วันนี้เรามาร่วมสุขสันต์วันฮาโลวีนด้วยกันนะคะ ทำแบบสไตล์ของเรานะคะ เราไม่ทำเป็นเรื่องของผีนะคะ แต่นี่ก็แสงก็ทำให้มันใกล้เคียงกับค่ำคืนใต้แสงเทียนค่ะ นี่กับอาหารคาว อาหารหวาน และก็เครื่องดื่ม อาหารคาวขอนำเสนอแกงฟักทองนะคะ แกงฟักทองใส่ไก่ ส่วนอาหารหวานก็ขอนำเสนอ แกงบวชฟักทองใส่ไข่หวาน ส่วนเครื่องดื่มก็ทำซุปฟักทองค่ะ ที่สำคัญก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้เป็นฟักทองประดับเทียนของคุณครูนะคะ เป็นไงบ้าง ครบไหมคะ ครบแล้วก็มาทานอาหารกันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะมีแกงนำเสนออย่างเดียวนะคะ คุณครูใส่ไก่ด้วยนะคะ นี่แกงไก่ใส่ฟักทองค่ะ มาร่วมทานด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะทำเพื่อเพื่อนๆอย่างเดียวเลยนะคะวันนี้เนี่ยค่ะ ก็แกงบวชฟักทองค่ะ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิเนี่ย นี่ทองไข่หวาน ไข่หวานด้วยฟักทองด้วยนะคะ อร่อยอร่อยหวานมันชื่นใจเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะนี่มาทานด้วยกันเลยค่ะ เรามาฉลองวันฮาโลวีนกัน กับฟักทองแกงบวชค่ะ อร่อยมาก สมมุติว่าเราทานของหวานเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทานซุปฟักทองให้ครบเครื่องไปเลยนะคะถ้าคุณครูใส่นมที่ผสมงาลงไปด้วยอร่อยมาก ครบเครื่องเรียบร้อยแล้วในการฉลองวันฮาโลวีนในวันนี้ที่บ้านของคุณครูนะคะ ค่ะ ก็คุณครูก็จะขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคนนะคะ ค่ะ